บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ปัญญาในธรรมนั้น โดยตรง คือในสัจธรรม ธรรมะที่เป็นตัวความจริง สัจธรรมในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ และได้ทรงแสดงสั่งสอน เป็นหลักใหญ่นั้น ก็คือหลักอริยสัจทั้งสี่ จะได้แสดง สมุทัยอริยสัจ หรือทุกขสมุทัยอริยสัจ อริยสัจคือทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ สืบต่อจาก ทุกขอริยสัจ อริยสัจคือทุกข์ ได้แสดงแล้ว ทุกขสมุทัย อริยสัจ อริยสัจคือทุกขสมุทัยนั้น พระพุทธเจ้า ได้ทรง ยก ตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก ขึ้นตรัสแสดงชี้ ว่าเป็นสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ โดยได้ตรัสอธิบายไว้ แปล ความว่า ตัณหานี้ใด ที่ เป็นไป เพื่อถือชาติภพใหม่ ไปกับ นันทิคือความเพลิน ราคะคือความติดใจ อภินัน คือยินดียิ่ง ใน อารมณ์นั้นๆ อันได้แก่ตัณหา ตัณหาในกาม ภวตัณหา ตัณหาในภพ วิภวตัณหา ตัณหาในวิภพ อธิบายต่อไปได้ว่า ตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก เป็นไปเพื่อถือชาติภพใหม่ คือนำไปให้เกิดอีก ในชาติภพใหม่ เป็นไปกับ นันทิคือความเพลิน ราคะคือความติดใจยินดี มีความอภินัน ยินดียิ่งยิ่งขึ้นไป ในอารมณ์นั้นๆ คำแรก ที่ว่า เป็นไปให้ถือเอาชาติภพใหม่นั้น คือให้เกิดอีก ในชาติภพต่อไป แต่ก็อาจอธิบาย เป็นปัจจุบัน ได้ว่า อันภพชาติ หรือว่าชาติภพ อย่างละเอียดนั้น คือความเป็นขึ้น ใหม่ๆของจิตใจ ในปัจจุบันนี้เอง ซึ่งตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก นำให้เป็นไปใหม่ๆ ดังนั้นได้ กล่าวคือ ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากนั้น ที่ เป็นไปในสิ่งนั้น เป็นไปในสิ่งนี้ เมื่อเป็นไปในสิ่ง ใดสิ่งหนึ่งแล้ว ก็ นำให้เป็นไปในสิ่งอื่น ต่อไปอีก ทำให้เป็นเรา เป็นของเรา ในสิ่งต่างๆ เรื่อยไป โดยไม่จบถ้วน เช่นว่า ตัณหา ต้องการ สิ่งนี้ เมื่อได้สิ่งนี้มาแล้ว ตัณหาก็ต้องการ สิ่งใหม่ ต่อไปอีก เมื่อใดมาก็ต้องการสิ่งใหม่ ต่อไปอีก ซึ่งท่านเปรียบเหมือนอย่างว่า เหมือนอย่างไฟไม่อิ่มเชื้อ เมื่อก่อไฟขึ้น ไฟก็ติด ฟืน ไม้ หรือไม้ฟืนที่ ก่อไฟนั้น และ เมื่อ นำไม้ฟืนมาใส่ไฟเข้าอีก ไฟก็ติดไม้ฟืนที่ใส่ใหม่นั้น เผาให้เป็นเถ้าถ่านไป แล้วก็ใส่ไฟเข้าอีกไฟก็ติดอีก เพราะฉะนั้น ไฟจึงต้องการฟืนใหม่ๆ ที่จะต้องใส่ให้ ไม่รู้จักจบถ้วน จะกำหนดว่า เพียง10 ท่อน ก็พอหาได้ไหม ไฟก็จะไหม้10 ท่อนหมดไป และ ต้องเอาไฟต้องเอาฟืนมาใส่ก็อีก10 ท่อน ก็ไหม้หมดไป เอาใส่อีก10 ท่อนก็ไหม้หมดไป และยิ่งใส่มาก ไฟก็ยิ่งกองโตขึ้น และกินเชื้อ มากขึ้น เหมือนอย่าง ไฟที่ มีต้นไฟ เพียงไฟฟ้าช็อต หรือไม้ขีดก้านเดียว ก็ลุกไหม้บ้านเรือน เป็นกองโต มากมายเป็น สิบสิบหลัง ก็ไม่พอแก่ไฟอยู่นั่นเอง ตัณหาก็เช่นเดียวกัน เมื่อ ได้สิ่งหนึ่ง ก็เหมือนอย่างเป็นเชื้อไฟที่ ถูกตัณหาคือไฟ ไฟคือตัณหาไหม้มอด ก็ต้องการเชื้อที่สอง เป็นเชื้อใหม่ เกิดเป็นตัวเราของเรา อยู่ในสิ่งเหล่านั้น เรื่อยๆไป ตัวเราของเรานี้ ก็กองโตขึ้นตองกองโตขึ้น จนไม่มีที่สุด อันนี้แหละเป็นลักษณะของคำว่าเป็นไป ให้ถือชาติภพใหม่ คือ ชาติภพนั่น ก็คือเป็นเกิดเป็นตัวเราของเรานั่นเอง ในสิ่งทั้งหลาย ในโลก เพราะฉะนั้น จึงได้มีพระพุทธภาษิต ที่ตรัสเอาไว้ ว่า แม้จะได้ภูเขาทองตั้งลูกหนึ่งสองลูก ก็ คงไม่เพียงพอแก่ตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยากนั่นเอง ศัพท์บาลีท่านว่าโปโนภวิกา ที่แปลว่า เป็นไปให้ถือเอาภพใหม่ ก็คือเป็นตัวเราของเรา ใหม่แล้วก็ใหม่แล้วก็ใหม่ อยู่เรื่อยๆไป ดังที่กล่าวมาแล้ว แต่ในการอธิบายนั้น ได้ใช้คำว่าชาติภพ ซึ่งเป็นคำมักจะพูดคู่กัน หรือภพชาติ แต่ชาติกับภพนี้ก็เป็นสิ่งที่คู่กันเช่นเดียวกัน คือเกิดเป็น หรือเป็นเกิด เกิดเป็นเราของเรา เป็นเกิดเราของเราขึ้นมา นี่คือภพหรือภพชาติหรือชาติภพดังที่กล่าวมาแล้ว มาถึงอีกบทหนึ่ง ที่ว่า ไปกับ นันทิคือความเพลิดเพลิน ราคะคือความติดใจยินดี ก็คือ มีความเพลิน และความติดใจยินดี ไปด้วยกัน กับความดิ้นรนทะยานอยาก คือว่า ความดิ้นรนทะยานอยากนั้น เกิดในสิ่งใด ก็เพลินอยู่ในสิ่งนั้น ติดใจยินดีอยู่ในสิ่งนั้นด้วย หรือจะกล่าวว่า เพลิน ติดใจยินดีอยู่ในสิ่งใด ก็ดิ้นรนทะยานอยากอยู่ในสิ่งนั้นด้วย เพราะฉะนั้น ความเพลิน ความติดใจยินดี กับความดิ้นรนทะยานอยาก จึงไปด้วยกัน เพราะฉะนั้น จึงละได้ยาก เพราะเหตุว่า ผู้ที่มีตัณหานี้ กำกับจิตใจอยู่ ไม่ต้องการที่จะละตัณหา เพราะยังมีความเพลิน มีความติดใจยินดีอยู่ เพราะฉะนั้น จึงไม่อยากจะละ ยังอยากที่จะ รักษาตัณหาเอาไว้ ยังอยากที่จะอยู่กับตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก ก็เพราะว่า ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากนี้ เป็นเหตุให้เกิด สุขเวทนา คือเวทนาที่เป็นสุข ได้ด้วย ไม่ใช่ก่อให้เกิดทุกข์อย่างเดียว และ แม้เวทนาที่เป็นสุขนั้น ถึงแม้ว่า จะเป็นตัวทุกข์อยู่ด้วย เพราะเป็นสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป แต่ก็ได้ทุกข์ปนสุขได้สุขปนทุกข์ ไปอยู่ เหมือนอย่าง หิว ก็เป็นทุกข์ บริโภคอาหารอิ่ม ก็เป็นสุข เราหิวขึ้นใหม่ก็เป็นทุกข์ บริโภคอาหารใหม่ ก็เป็นสุข เป็นสุขเป็นปนทุกข์อยู่ดังนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อยังมีจิตใจ ไม่ละเอียดพอ ด้วยสติและปัญญา จึงยากที่จะกำหนดรู้ และรับรองว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แม้ว่า ทุกคน จะรู้จักตัวตัณหาอยู่ในใจของตัวเอง คือสำหรับที่เป็นตัณหานุสัย ตัณหาอย่างละเอียดที่นอนเนื่องอยู่นั่น อาจจะไม่รู้ แต่ว่าตัณหาที่ปรากฏขึ้นในใจ เป็นความดิ้นรนทะยานอยากย่อมรู้ และความเพลิน ก็ย่อมรู้ ความติดใจยินดีก็ย่อมรู้ ฉะนั้น จึงยังไม่อยากที่จะละ การละจึงเป็นไปได้โดยยาก แต่แม้เช่นนั้น เมื่อใช้ปัญญาพิจารณาแล้ว ก็ย่อมจะรู้ได้ เบื้องต้น ก็ต้องรู้ ตามที่ตรัสสอนไว้ตรงๆนี้ว่า ตัณหา ไปกับนันทิคือความเพลิน ราคะคือความติดใจยินดี จะได้รู้ว่า เพราะ เหตุนี้เอง จึงทำให้ ละได้ยาก แต่เมื่อตั้งใจจะละก็ย่อมละได้ แต่ก็ให้รู้ไว้ ว่าความเป็นไปของตัณหาเป็นดังนี้ก่อน นี่เป็นลักษณะของตัณหา อีกประการหนึ่ง อภินันท์ ยินดียิ่งขึ้น เพลิดเพลินยิ่งยิ่งขึ้นไป ในอารมณ์นั้นๆ ก็ เป็นคำอธิบายให้ชัดขึ้น ว่า ข้อที่ มีความดิ้นรนทะยานอยาก ไปพร้อมกับ ความเพลิน และ ความติดใจยินดีนั้น ก็ เป็นไปในอารมณ์นั้นๆนั่นเอง แล้วก็มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ยากที่จะทด ถอย ยากที่จะ ลดน้อยลง มีแต่จะมากยิ่งขึ้นยังมากยิ่งขึ้น คือว่า เมื่อรับอารมณ์นั้นๆ ดังที่ ทุกคนรับอารมณ์ทั้งหลายอยู่เป็นประจำ อยู่ทุกวันทุกเวลา ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก พร้อมทั้งความเพลิน และความติดใจยินดีติดใจยินดี ก็ยิ่ง ทวีมากขึ้นมากขึ้น จนยากที่จะ ยับยั้งได้ อันนี้ ก็เป็นคำอธิบาย ใน บทต้นๆสองบท คือบทที่ว่าโปโนภวิกา เป็นไปเพื่อถือชาติภพใหม่ และบทว่า นันทิราคะสหกตา ไปกับนันทิคือความเพลิน และราคะคือความติดใจยินดี ก็มาทำให้ มีความอภินันท์ ยินดีเพลิดเพลิน ในอารมณ์นั้นๆยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป จนทำให้เหมือนอย่างเป็นไฟกองเล็กแล้วก็กลายเป็นกองโตขึ้นกองโตขึ้น ดังที่กล่าวอุปมามาแล้วในเบื้องต้น นี่แหละ เป็นลักษณะของตัณหา ตามที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงสั่งสอนไว้ อันทุกคน ควรจะกำหนดดูให้รู้จัก ที่จิตใจของตัวเอง ว่านี่แหละ เป็นทุกขสมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป